ประชาชน โดยเฉพาะ สตรีเด็กและก็คนชรา ออกนอกพื้นที่ นะครับทางเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้ สิ่งสำคัญที่สุด ของการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ได้ผลมากน้อยขนาดไหน ต้องกราบขอความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงทุกสาขา ได้ร่วมเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้ด้วย นะครับเพื่อที่จะนำพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้หญิง เด็กและคนชรา ออกจากพื้นที่ ซึ่งจะสามารถ ออกนอกพื้นที่การชุมนุมได้ในทุกเส้นทางนะครับเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านในทุกเส้นทาง แล้วก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกในการส่งกลับบ้านให้ ไม่เฉพาะแต่สตรีเด็กและก็คนชราเท่านั้นนะครับ จะเป็นชายฉกรรจ์เป็นผู้ชาย ก็สามารถที่จะออกได้ แต่ว่าท่านจะต้องแสดงเจตนารมณ์ให้ชัดเจน ว่าท่านอยากจะออกนอกพื้นที่ ด้วยการแสดงตนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่มีอาวุธออกมานะครับส่วนเรื่องโทษ ที่ได้ทำ ผิดตามกฎหมายพระราชกำหนดนั้นเนี่ย ถ้าท่าน พร้อมที่จะออกมา ตามการเชิญชวนของเจ้าหน้าที่ ก็จะทำให้โทษที่มีอยู่นั้นได้รับการพิจารณาผ่อนผันลง นะครับ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะรับทราบข้อมูล เพราะว่าเป็นไปได้ที่ท่านอาจจะหลงผิดไป นะครับในเรื่องนี้ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับซึ่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ โดยจะต้นไป จนกระทั่งถึง 15 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ นะครับมีเวลาอยู่1วันกว่าๆ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนทางสช.คงต้องกราบขอความกรุณาให้ท่านนั้นช่วยสนับสนุนภารกิจนี้ เพื่อความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เราเชื่อมั่นว่า มีพี่น้องส่วนหนึ่งที่อยากจะออกมาแต่ยังออกไม่ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราพยายามทุกวิถีทาง ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นปลอดภัยให้มากที่สุด ประเด็นที่สองครับเรื่องของการประกาศ เคอร์ฟิว ภายใน เขตต่างๆและถนนเส้นสำคัญในพื้นที่กทม. ไม่ได้หมายความว่าเราจะประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ จะดูเฉพาะพื้นที่ที่มีความจำเป็นและในถนนเส้นสำคัญเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ตั้งด่านอยู่ สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้ง่ายขึ้น ไม่เป็น ภาระ ในการที่จะแยกพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ ออกจากกลุ่มก่อการร้าย ต้องทำความเข้าใจว่าการปิดถนน กับการ กำหนดให้มีเคอร์ฟิวนั้นแตกต่างกันนะครับการปิดถนนก็คือการ ไม่ให้มีการสัญจร ภายในพื้นที่นะครับแต่เคอร์ฟิวที่จะประกาศในถนนเส้นหนึ่งเส้นใดก็หมายความว่าห้ามไม่ให้มีพี่น้องประชาชนเข้าไปเดินอยู่บนถนนเส้นนั้นเลย นะครับ ซึ่งในรายละเอียดของการประกาศเคอร์ฟิวนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะได้ดำเนินการวางแผน แล้วกลับมาประชุมหารือในรายละเอียดเพิ่มเติมที่สช.เวลา 14:30 น.ของวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อลงรายละเอียดว่าพื้นที่ไหนบ้าง เขตไหนบ้าง ถนนเส้นทางไหนบ้างนะครับ ประเด็นต่อไปครับคงต้องทำความเข้าใจ ในช่วงที่สถานการณ์ ขณะนี้นั้นเนี่ย ทางสช.ได้ข้อมูลข่าวสารมาว่ากลุ่มก่อการร้าย พยายามที่จะสร้างสถานการณ์ โดยพยายามที่จะใช้กระสุน ยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด ว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่งต่อเจ้าหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการปลอมแปลง ใส่ชุดใส่เครื่องแบบที่คล้ายเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลข่าวสารตามไปอีกว่า พยายามที่จะทำร้ายพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชน นะครับทางสช.จึง ขอเรียนให้ทุกๆท่านโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบว่าการปฏิบัติภารกิจของท่าน ขอให้พยายามระมัดระวัง นะครับ การเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ต้องพยายามประสานกับเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านเกิดความปลอดภัยจริงๆนะครับ ประเด็นต่อไปครับ ท่านผู้บัญชาการบกได้สั่งเน้นย้ำกำชับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจในด่าน หลังจากที่ได้มีการประชุมสช.เสร็จเรียบร้อยแล้วได้มีการประชุม หน่วยต่างๆที่เป็นหน่วยปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเพิ่มเติมนะครับท่านได้มีการสั่งการ ให้เจ้าหน้าที่ด่านต่างๆได้อำนวยความสะดวก